รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสนะเป็นเดรสผ้าไหมสลาฟนะคะพี่ตัวนี้เนื้อผ้าของเขานะคะพี่จะเบาแล้วก็ลื่นเย็นใส่สบายนะตัวนี้ผ้าไม่ยืดนะคะพี่และผ้าไม่มีซับในนะ ทรงสวยมากๆค่ะพี่งานของเขานะคะพี่จะเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็กระดุมมุกตรงเนี้ยกระดุมนะคะพี่จะแต่งแบบนี้แกะได้จริงทุกเม็ดเลยนะคะพี่แขนใส่สบายนะคะพี่งานเป็นของสาวอวบนะพี่ผ้าไหมสลาฟของเขาจะอัดย่นนิดๆแบบนี้นะคะเนื้อผ้าสวยมากๆตัวนี้นะอัดย่นนิดๆแบบนี้นะส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็พิมพ์ลายให้อย่างดีเลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าดีมากๆลูกค้าตัวนี้ผ้าไหมสลาฟเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในนะคะพี่แล้วก็มีกระเป๋าล้วงค่ะพี่ทั้งสองข้างตรงนี้ใช้งานได้นะรุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบสองนิ้วนะความยาวเสื้อไอความยาวชุดอยู่ที่ สี่สิบห้านิ้วค่ะพี่เป็นชุดเดรสนะคะพี่ตัวนี้เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะพี่ แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้ค่ะพี่พี่ดูทรงนะเป็น feel ใส่สบายๆรุ่นนี้ขอจัดโปรให้พี่นะคะพี่สองสามเก้า เออพี่คุ้มมากๆตัวนี้สองสามเก้าค่ะพี่เอาพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะสีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสแล้วตามด้วยสีนะคะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์สีชมพูนะลายเขาเป็นแบบนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบสองความยาวสี่สิบห้านิ้วนะตัวนี้ขอเรียกสีชมพูนะคะสองสามเก้าเท่านั้นสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะพี่มันจะเป็นแถบกลมนะคะพี่ตัวนี้นะขอเรียกสีกรมค่ะจะใส่พับแขนสวยๆแบบนี้ได้เลยสองสามเก้าเท่านั้นค่ะและสีต่อไปนะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์สีดำนะแถบเขาจะเป็นสีดำนะคะพี่พิมพ์สีถูกๆนะจะได้จะได้ของตรงเลยค่ะตอนนี้เรียกสีดำนะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบสองความยาวสี่สิบห้านิ้วค่ะไหมสลาฟสองสามเก้าเท่านั้นสีดำค่ะพี่และสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวค่ะพี่สวยๆแบบนี้เลยให้พี่แค่สองสามเก้าเท่านั้นค่ะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ดูนะลายสวยทรงสวยมากๆค่ะไหมซับเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นชุดเดทพี่ดูนะลายสวยทรงสวยมากๆค่ะไหมสลาฟอย่างดีนะพี่สองสามเก้าเท่านั้นอกหน้าผ้าห้าสิบสองความยาวอยู่ที่สี่สิบห้านิ้วค่ะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่ผ้าสวยและทรงสวยมากๆสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีดำค่ะพี่ดูลายนะ ริ้วนี้ลูกค้าใส่แล้วไม่ไม่อ้วนบอกเลยคุ้มตัวนี้นะคะสีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมค่ะ และสีสุดท้ายนะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสี